เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาพระมหาธินาถอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ในภาคเย็นๆของวันนี้นะ อาตมาพระมหาธินาถมีภารกิจในภาคเช้า ก็เลยมาตรวจงานในภาคเย็นที่มังคุบตูนะ ทิศวิน32พนมเทียน ก็ลุยกันเต็มที่เลยนะ ได้เยอะแล้วนะ อันนี้จะเห็นอุปกรณ์ไฟฟ้า และยังมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องเพิ่มเติมนะ ก็คิดว่าวันพุธนี้ต้องซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติม ก็ใครจะร่วมบุญร่วมกุศลก็ร่วมบุญร่วมกุศลได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเรายังขาดอยู่ฉะนั้นวันพุธอาจจะต้องมีการซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะ ทีมไฟฟ้านำโดยครูบตูนะ ทำไฟฟ้าที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน มี32แล้วก็ใครบ้างล่ะพนมเทียนเหรอ แล้วก็ทิศวินนะ อยู่ด้านนี้นะด้านเกี่ยวกับไฟฟ้านี้นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเห็นช่างแดง เห็นทีมของ วินัยแล้วก็โอนะ ส่วนด้านนอกทีมคูบโต ทีมคูบโตหยุดแล้วใช่ไหม เพราะว่าฝนตกนะ ทีมคูบโตเลยหยุดฝนตกนะทีมของคูบโต ส่วนด้านบนยังมี เห็นว่ามีพรณรงค์กับสกุลการ แล้วก็วิเชียรเฮาบ้านอ้วนอยู่ด้านบนๆได้จะไปดูกัน ด้านล่างๆนี้มีลูกศิษย์ลูกหาใครบ้างทำงานอยู่ตรงนี้นะ อันนี้มี นุสราพิมเสนเคลียร์ความสะอาดอยู่บริเวณนี้นะ ก็จะเห็นฝุ่นคลุ้งเลยนะ ก็มีสำรวยเฮาบ้านอ้วนนะ อันนี้ก็กำลังกวาดกำลังเก็บกันอยู่นะ ก็ได้หลายคนทำงานมองไปเชื่อมอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อชุ่มบุญนะ หลวงพ่อชุ่มบุญนะ แล้วก็มีใครบ้างอยู่ตรงนี้ มาดูกัน หลวงพ่อชุ่มบุญเชื่อมอยู่ตรงนั้นมีการแก้ไข ซุ้มหลังพระหยกมรกตนิดหน่อย ตรงนี้มี แม่สานิตศักดา มีทัศนีคิ้วสูงเนินนะ อันนี้ใครล่ะเนี่ย หนูคล้ายละ สมัยล่ะ สมัยอยู่พนรงค์ข้างบนนะ แล้วใครมาบ้างศรีรักมาไหม ศรีรักม่วงน้อยอยู่ไหน อยู่ข้างบนทำอะไรนะ อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน สาธุลูกศิษย์ลูกหามาถวายแรงถวายงาน ตามภาพนี้เลยนะ นี่จะเห็นว่า บนนู้นก็จะมี ตรงนั้นตรงนี้นะ เรียกว่าต้องดูดีๆเพราะว่าลูกศิษย์ จะอยู่ตามจุดต่างๆถวายแรงถวายงานกัน อันนี้ซุ้มหลังพระหยกมรกตนะ ด้านนี้นะ จะเห็นว่ามีการ ทำงานอยู่ตรงนี้ซุ้มนี้เป็นซุ้มสำคัญที่ต้อง แต่งให้ดีนะ แล้วมาดูด้านนี้มองเห็นทำงานอยู่นะ ทำงานอยู่มัดลวดตาข่ายนะ โคสิตามัดลวดตาข่ายอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นซุ้มอยู่ บริเวณด้านทางออกมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้การออกเหล็กเชื่อมเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแต่มัดลวดตาข่ายแล้วก็ปะปูนแล้วก็ปั้น ช่างแดงบอกว่าหนึ่งกับเหมยจะมาสมทบ ในวันพรุ่งนี้เพื่อจะปั้นตรงนี้เลยนะ ถ้า โคสิตาเขาได้มัดแล้วก็คิดว่าน่าจะเสร็จ ในวันนี้แหละในซุ้มนี้นะก็ไม่นานนะ อันนี้ก็เป็นผู้ชำนิชำนาญในการมัดลวดตาข่ายอยู่แล้ว เอาละแต่ละจุดแต่ละจุดมีงานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทำงานกัน เรียกว่าถวายแรง ถวายแรงนอกจากเราถวาย จตุปัจจัยเงินทอง ก็ยังถวายแรงถวายความคิดถวายความรู้มีหลายอย่าง เป็นวิทยาทานเป็น กุศลทานเป็นวัตถุทานอมิสทานอภัยทาน การทำบุญทำทานมีหลายอย่างที่เราพึงทำได้ที่เราพึงแสวงหาบุญกุศลใส่ตัวและหัวใจของเราได้นะ อะไรนี่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานวันนี้ก็มีงาน ทำงานกันตามที่เห็นนี่แหละนะ ก็ยังมีด้านบนๆเราจะไปดูบ้านบนๆกันนะ ว่าด้านบนๆทำอะไรกันบ้างนะจะได้อนุโมทนาบุญ อนุโมทนากุศลกันแล้วก็เป็นบุญกุศลใส่หัวใจกัน อะไรทีมปั้นแม่เสียดายฝนตกใส่ก่อน ก็เลยหยุดกันไปนะ ข้างบนนี่ก็กำลังทำงานกันขมักเขม้นนะ อันนี้ก่อสำเร็จแล้วใช่ไหมข้างบน สำเร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้โอเค เคลียร์ความสะอาดด้วยเก็บด้วยนะ อันนี้ด้านนี้ก็ปิดหน้าจั่วฝั่งนี้แล้ว มองไปกวาดอยู่โน้นแสงดาวกองสันเทียนะ กวาดอยู่ด้านโน้นนะแสงดาวกองสันเทียและมีลูกศิษย์ลูกหา ทำงานกันอยู่ตรงโน้นมีใครบ้าง ก็มีพวกหัวอ่างนกขุมก็มานะวันนี้แม่รุน หลานณัฐกิจแก้วบุญ แล้วก็ มีสำเรียงนะมีใครหลายคนนะมา พวกหัวอ่างรัฐดำรินะก็มาถวายแรงเหมือนกัน ที่หน้าบันมหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ อันนี้พระธาตุจอมผา ด้านบนโน้นก็มีเสียงป้องแป้งป้องแป้ง เดี๋ยวเราค่อยจะไปดูกันนะ ด้านนี้เห็นแม่ชีราตินนะก็คงเป็นอยู่ทีมปั้น เรียกว่าทำงานกันทั้งวันทั้งวันนะ หลายคนเข้ามากราบนมัสการมาอนุโมทนาบุญกับอาตมาพระมหาธินาถ ก็สาธุอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งที่ ได้ถวายแรงถวายงานกันแล้วก็ทำงานกันให้สำเร็จผล เอาล่ะเราจะไปตามเสียงป้องแป้งป้องแป้ง เราจะตามไปว่าเสียงอยู่ตรงไหน ตามไป เหมือนระฆังบอกเราว่าอะไรอยู่ตรงไหนโอ้นู่น บางออนสุขประเสริฐนะฮะเห็นใครก็จะเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะ อันนี้เราทำด้านในก็ใกล้แล้วนะ เราเริ่มมาพ่นด้านนอกปั้นด้านนอกกันแล้ว ด้านในเราก็เหลืออยู่ ไม่กี่อย่างเราก็ค่อยๆไล่ไปให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์นะ เอาละนี่คือหน้างาน หลังกับฝนตก ระยะนี้ตกทุกวันก็คงมีข่าวน้ำท่วมตรงนั้นตรงนี้ ก็น่าจะต้องท่วมขนาดเราอยู่บนภูเขานี้ตกนี่มันน้ำมันก็ไหลจากภูเขาลงไป ของเรามันท่วมไม่เป็นหรอกเพราะมันอยู่บนยอดเขานะ ก็ไหลลงไป ตามที่ต่างๆน้ำจากภูเขาไม่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูกไหลลงไปก็เป็นน้ำเยอะ เอาละดูกันไปนะ ไปดูกัน เอาละปูนที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานปูน นั้นก็ คุณโยมปฏิวัตินำมาเมื่อวาน ตอนนี้ปูนฉาบทั่วไปของเรา ปูนฉาบทั่วไปของเรานี้เหลืออยู่แค่18ลูกนะ ก็ฝากข่าวนี้ไปถึงคุณโยมปุญญวัฒน์ด้วย ก็คงต้องเพิ่มเติมปูนเข้ามาแล้วล่ะ ถ้า18ลูกพรุ่งนี้ก็ ไม่ถึงครึ่งวันก็หมดนะ โอ้โหบัวคุณโยมปุญญวัฒน์นะ เรียกว่าสวยเลยนะ อันนี้บัว ที่รอบๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา เราขึ้นไปดูตามเสียงไป ตามเสียงไปว่า เสียงทำอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไร ขึ้นบันไดไป บันไดนี่ก็เป็นบันไดภายนอก แต่ก็เป็นไม้นะ เป็นบันไดไม้แต่อยู่ภายนอก จะทนทานสักเท่าไหร่ก็ต้องมาดูกัน <laughs> กับไม้ที่ต้องอยู่ภายนอกนะ แล้วก็รองอยู่บนเหล็กนะเป็นบันไดเหล็กนะ ขึ้นมาแล้ว ที่มหาวิหารด้านบนก็จะบรรยากาศก็จะต่างกันไปเลย โอ้ด้านนี้เขาฉาบกัน ไปสวยแล้วนะ อันนี้ฉาบกันไปสวยแล้ว ดู ด้านบนโน้นนะ กำลังเชื่อมเหล็กกันอยู่โน้นวิเชียรเฮาบ้านอ้วน ตรงไหนไม่สวยไม่ดีวิเชียรก็แก้ไขนะ ขยับมาอีก ก็เป็นพ่อนรงค์บุษบงกำลังเก็บ งานให้เรียบร้อยนะ กำลังเก็บงานให้เรียบร้อยที่ ราวกันตก บนเรือนยอดนะ ตามภาพไปนะตามภาพไป อันนี้ลูกศิษย์ลูกหามี จึงสุนันทา วงศาเทียมมีสมัยกมณี ทำงานกันอยู่ตรงนี้ มีศรีลักษณ์ม่วงน้อย อันนี้ตามภาพเลยนะ อันนี้ก็ช่วยกันทำงาน เห็นหน้างานแล้วนะเห็นหน้างานแล้วลูกศิษย์ทำงาน เห็นท้องฟ้ากับความสูงของที่นี่นะ ความสูงของที่นี่นี่ก็พระธาตุจอมผา เราก็ปีนป่ายขึ้นมาบนที่สูงหน่อยนะ อันนี้ลูกศิษย์ทำงานกันอยู่บนนี้ก็หลายคนทีเดียวนะ นี่ก็คือแรงศรัทธา แรงศรัทธาในการบุญการกุศล แรงศรัทธาในการ ถวายแรงทำงาน สร้างมหาวิหารให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน อนุโมทนาสาธุจริงๆนะ ลูกศิษย์นะพระมหาธินาถ ก็ดีอย่างนะ ที่มีลูกศิษย์มาถวายแรงถวายงานแบบนี้ ถ้าลูกศิษย์ไม่มาช่วย งานก็อยู่ อย่างเดิมไม่ไปไหนนะ พอลูกศิษย์มาช่วยงานก็ก้าวไปก้าวไป มันจะเห็นว่าของวิเชียรเฮาบ้านอ้วนนี่ก็จะใช้ หัวตัวเป่านะตัวเป่า เหล็กตัวไหนที่ไม่โอเคก็จะเป่าออก ตัวไหนโอเคแล้วก็จะเสริมเข้าไป ให้แน่น อันนี้ก็สาธุนะกับทุกคนอนุโมทนากับทุกท่านนะ นั่งอยู่ตรงโน้นกำลังอยู่ตรงโน้นน่าจะเป็นสกุลการบุษบงกระมังนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่เห็น กันแล้วว่าส่วนบนก็ส่วนบน ส่วนข้างล่างก็ส่วนข้างล่าง ไม่จืดไม่จางจริงๆกับการสร้างบุญบารมี สรรสร้างคุณงามความดี ยังต้องก้าวกันต่อไป ยังต้องทำงานโอ้ตรงนี้มีน้ำ เยอะเลยแม่ชีต้องขึ้นมากวาดน้ำแล้วนะ แม่ชีอยู่ที่ไหน ตามแม่ชีให้หน่อยนะ <laughs> น้ำขังบริเวณนี้แล้วนะแม่ชีต้องขึ้นมา ปัดกวาดก็จะเป็นแอ่งอยู่ตรงนี้จนกว่าเราจะปรับพื้นใหม่นะ น้ำก็จะมาขังอยู่บริเวณนี้กัน เยอะพอควรทีเดียวนะ เดี๋ยวก็มีการกวาดออกไปนะ เอาละ สิ่งดีๆก็ได้พูดท่านทั้งหลายได้ฟังกันโอ้โหต้นไม้ของเราก็ ยังแต่งละเอียดไม่ได้นะต้น เตโช ยังแต่งละเอียดไม่ได้เพราะว่าฝนฟ้าลงทุกวันนะระยะนี้ แต่ก็จะเห็นรูปร่างของต้นไม้แล้วนะ อันนี้เรียกว่าต้นเตโชนะ ขนาดก็วัดผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ3เมตร2เมตร50 3เมตรประมาณนี้ อันนี้ตามภาพเลยนะ ตามภาพเลยนะสิก็กั้นน้ำกัน กั้นน้ำไม่ให้มาเข้ามาบริเวณนี้นะ ก็จะเห็นว่าการกั้นน้ำปะน้ำเอาไว้ ตระกูลการกั้นน้ำเอาไว้ไม่เข้ามาในบริเวณนี้ อันนี้ใครทำอะไรได้ก็ทำนะ สรรสร้างคุณงามความดีสมัยก็ทำงานตรงนี้ ศรีลักษณ์จึง แล้วก็พรณรงค์ แล้วก็นู่นเลย ศรีรักษ์ม่วงน้อยนะ หรือว่าแหม่มนะชื่อเล่นชื่อแหม่ม จึงนะ พรณรงค์แล้วก็นู่น วิเชียรเฮาบ้านอ้วนนะ เป็นหน้างานอยู่บริเวณนี้จะได้เห็นกัน สาธุอนุโมทนากับทุกคนที่ ถวายแรงกันสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราจะเห็นว่า ข้างบนก็จะสะอาดนะลูกศิษย์ก็กวาด อะไรชื่อบัญชีขึ้นมาแล้วนะร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ตามอัธยาศัย ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ตามสมควร ที่จะได้สรรสร้างคุณงามความดีร่วมกัน ด้านบนก็จะเห็นน้ำยังขังตรงโน้นตรงนี้ บริเวณนี้ท่วมเยอะหน่อย แต่วิธีแก้ไขก็มีอยู่นะ ไม่ยากหรอกน้ำแบบนี้แก้ไขไม่ยากนะ เอาละสาธุอนุโมทนาวันนี้ก็จารึกเอาไว้ เป็นประวัติการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เป็นประวัติศาสตร์แห่งการสรรสร้างคุณงามความดี ในวันนี้นะ วันอาทิตย์ที่ 29 นะ สิงหาคมพุทธศักราช 2564 จารึกเอาไว้ในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ในภาคบ่าย บ่ายคล้อยเยอะแล้วล่ะในวันนี้เขาเจริญพร